สิบจุดห้า นะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ สองจุดห้า นิ้วนะคะ สันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่ หก มิลนะคะ ด้ามยาว ด้ามยาวนะคะจะอยู่ที่ ห้าจุดแปด นิ้วนะคะเล่มนี้ ทำไปฉลุรังผึ้งนะคะ หมุดมือเสียที่เราเชือกครบนะคะ ดูแลรักษาโดยการทาน้ำมันทั่วไปนะคะลูกค้า ด้ามไม้พยุงนะคะ ทิ้งผิวไฟนะคะ เล่มนี้เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะคะ รวมส่ง เล่มที่สอง นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ สิบจุดสอง นิ้วนะคะ ความกว้าง ความกว้างนะคะ จะอยู่ที่ สองจุดสี่ นะคะ สันหนาเล่มนี้นะคะ จะอยู่ที่ หก มิลนะคะ ด้ามยาว ด้ามยาวนะคะ จะอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด นิ้วนะคะ ฉลุรังผึ้งนะคะ ถึงตรงนี้นะคะ ถ้าลูกค้าอยากให้มัน ยังไงก็เข้าแจ้งนะคะ ถ้าจับแล้วเหมือนจะแล้วแต่ใครมากอะไร ไม้พยุงนะคะ ทิ้งผิวไฟนะคะ เฉพาะมีดนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า นะคะ ราคานี้นะคะ เล่มที่สาม ด้ามไม้พยุงเหมือนกัน พยุงทั้งหมดเลยนะคะลูกค้า ทิ้งผิวไฟนะคะ หมุดมือเสกที่เราเชือกครบนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ สิบจุดหก นิ้วนะคะ ความกว้าง สองจุดสาม นะคะ สันหนาเล่มนี้นะคะ จะอยู่ที่ หก มิลนะคะ ด้ามยาว ด้ามยาวนะคะ จะอยู่ที่ ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะคะ รวมส่ง วันนี้นะคะ เล่มที่สี่ พยุงเหมือนกันนะคะ คัตติ้งนะคะ ทิ้งผิวไฟนะคะ ด้ามไม้พยุงเหมือนกันนะคะ ฟูแท้ง หมดโอเซที่เราเชือกครบนะคะ เหล็กแหนบนะคะ งานตีร้อนนะคะ ชุบน้ำมัน นะ สิบ นิ้วนะคะ ความกว้างนะคะ จะอยู่ที่ สองจุดหก นะคะ สันหนาเล่มนี้นะคะ จะอยู่ที่ เจ็ด มิลนะคะ ด้ามยาว ด้ามยาวนะคะ จะอยู่ที่ ห้าจุดเก้า นิ้วนะคะ เล่มนี้เฉพาะมีดอย่างเดียว หนึ่งพันหนึ่งร้อย เก้าสิบ นะคะรวมส่ง ขัดขาว ด้ามไม้พยุงฟูลแท้ง นะคะหมดหมดเศษที่เราเชื่อครบนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ สิบจุดห้า นิ้วนะคะความกว้าง สองจุดห้า นะคะสันหนาเล่มนี้จะอยู่ที่ ห้าจุดห้า มิลนะคะด้ามยาว ห้าจุดแปด นิ้วนะคะ นะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะคะรวมส่ง นะคะ มาเล่มที่หก ด้ามไม้พยุงเหมือนกันนะคะ ฟูแท้ง ทำเป็นสันหยักตรงนี้นะคะตรงนี้นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่สิบนิ้วนะคะความกว้างนะคะจะอยู่ที่ สองจุดสี่ นะคะสันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่เจ็ดมิลนะคะด้ามยาวด้ามยาวจะอยู่ที่ ห้าจุดสี่ นิ้วนะคะ สิบนิ้วนะคะ เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ วันนี้นะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะคะรวมส่ง ไปทางเพิ่มหนึ่งร้อยนะคะ ติดต่อสอบถามอยู่ได้เบอร์นี้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ นะคะ เก้า สอง สาม สาม หก สอง สาม นะคะบันทึกเบอร์โทรศัพท์นะคะไลน์ก็จะเด้งขึ้นนะคะลูกค้า ส่งรูปสินค้าที่ลูกค้าสนใจมาให้เออ อันนี้ก็ว่าง แต่ว่าพรุ่งนี้ดีกว่าค่อยขาย นะคะ หมดหนี้กี่บาทครับ เล่มละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ค่ะ นะคะ เล่มละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะคะ เฉพาะวันนี้นะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะ ฟูแท้งนะคะงานแฮนด์เมดนะคะเล่มเดียวในโลก สนใจติดต่อ